สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทำตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมใช้ไฟ12โวลต์นะครับ ใช้ไฟ12โวลต์นี้นะครับ ใช้ไฟ12โวลต์นะครับ แต่เราจะดัดแปลงนะครับดัดแปลงให้ใช้ไฟ 3.7 นะครับ หรือ 3 โวลต์นะครับผมอันนี้ 3.7 นะครับ อันนี้ 3 โวลต์นะครับ จะมาทำตัวนี้ให้มันหมุนนะครับ ให้เหมือนใช้ไฟ12โวลต์นะครับ อันนี้12โวลต์นะครับผม แต่เราจะมาพันตัวนี้ใหม่นะครับ จะพันตัวนี้ใหม่เอาวงจรนี้ออกนะครับผม พันทองแดงใหม่นะครับ ตัวที่ยังไม่รื้อนะครับ170รอบนะครับ170รอบนะครับตัวนี้ ยังไม่รื้อออกมานะครับ จะมาพันตัวนี้ใหม่นะครับ ครับเราจะมาพันกันนะครับ สองเส้นคู่นะครับ สองเส้นคู่นะครับ บนขวานะครับผม ได้แล้วนะครับอันนี้ผมพันไป40รอบนะครับ40รอบนะครับหมุนขวานะครับผม ต่อไปจะฝั่งนี้นะครับหมุนซ้ายนะครับ หมุนซ้ายนะครับอีก40รอบนะครับ หมุนซ้ายตัวนี้นะครับ40รอบนะครับ ต่อไปจะหมุนขวานะครับ หมุนขวาอีก40รอบนะครับ ได้แล้วครับขวานะครับต่อไปจะเป็นซ้ายนะครับ ซ้ายอีก40รอบนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ต้องไขว้นะครับผม วัดดูว่าอันนี้หัวท้ายนะครับดูเข็มนะครับ นี่ครับเข็มขึ้นในหัวท้ายนะครับเนี่ยเส้นเดียวกันนะครับอันนี้เส้นเดียวกันนะครับเนี่ย อันนี้เส้นเดียวกันนะครับ เข็มขึ้นนะครับ โค้นี้เส้นเดียวกันนะครับเข็มขึ้นนะครับ เราต้องไขว้นะครับผม หัวท้ายคนละฝั่งนะครับเอามาไขว้กันนะครับ แบบนี้นะครับ ให้ดูเข็มนะครับ ขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นไงครับ ขึ้นนะครับสองข้างนี้ครับ แบบนี้ครับถูกต้องนะครับแล้วก็มาต่อ ตัวนี้กันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับผมเราจะ ต่อเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ครับ ประกอบมาเหมือนเดิมนะครับทุกอย่าง เขาอยู่ที่เดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ40รอบนะครับเนี่ย พันใหม่นี่ครับ40รอบนะครับ40รอบนะครับ40รอบ ตัวนี้นะครับตัวเดิม ตัวที่ยังไม่รื้อนะครับ170รอบนะครับ170รอบนะครับตัวนี้ ยังไม่รื้อออกมานะครับ พันใหม่40รอบนะครับ ครับ มาลองกันดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมใช้ไฟ12โวลต์นะครับเปรียบเทียบนะครับผม12โวลต์นะครับ12โวลต์นะครับ12โวลต์นะครับ ลองมาอีกทีนะครับ อันนี้12โวลต์นะครับ3.7 นะครับ ตัวนี้ตัวพันใหม่เมื่อกี้นะครับ แรงไหมครับแรงแรงมากเลยครับ แรงกว่านะครับ แรงมากเลยนะครับ ตัวพันใหม่นะครับพันใหม่3.7นะครับ ตัวนี้12โวลต์นะครับตัวนี้12โวลต์นะครับ ตัวนี้แรงกว่านะครับ ดูรวมก็รู้แล้วนะครับ ครับผมก็ตามนี้นะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยนะครับเจอคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ